เดี๋ยวนี้เราไปตามหาของนะครับ พอดีสั่งของมา ส่งไม่ถึงที่หมายนะ เราบอกว่าให้ลงที่หนึ่ง เขาก็ไปส่งอีกที่หนึ่ง ไม่รู้ว่าจะเจอหรือเปล่า คือผมอยู่ร้อยเอ็ดไง ไอ้ขนส่งเนี่ยมันจะผ่านเส้นแถวๆที่ผมอยู่ สั่งของมาให้ไปลงราชภัฏร้อยเอ็ด แถวราชภัฏร้อยเอ็ดนะ แต่ว่ามาไม่ถึง เขาเอาไปลงที่แถวแถวๆตัวเมืองร้อยเอ็ด ซึ่งมันก็ห่างกันหลายกิโลนะ จากที่ผมอยู่ ตอนนี้ก็เอามา มาตั้งร้านเสร็จแล้ว ก็ให้แฟนขายของรอ ผมก็ต้องไปตามหาของนะ ก็ยังไม่รู้ว่าจะเจอหรือเปล่า เดี๋ยวก็ต้องไปรอดู เดี๋ยวเราแวะเติมน้ำมัน เดี๋ยวเราไปหาของกัน ปัญหาของขนส่งเนี่ย เจอบ่อยมากเลยนะ บางครั้งก็ส่งของมาลงผิดที่บ้าง ลงให้ไม่ครบบ้าง แล้วเวลาตามของเราต้องไปตามเอง คือลงเสร็จปุ๊บก็คือไปเลย ไม่มีการรับผิดชอบอะไรใดๆทั้งสิ้น เราต้องไปเดินหาเอง ต้องไปตามหาเอง
Oh, but I don't wanna miss you, baby. So I stand up and speak my mind. Oh, oh, oh.
คนส่ง คนส่งเขาบอกว่า เอาไว้แถวๆเหมือนร้านอาหารหรือว่าร้าน เป็นร้านอะไรสักอย่างนี่แหละ ผมเปิดดูใน Google Map ไง แล้วก็มาตาม จี พี เอส เนาะ เหลืออยู่ประมาณ สามจุดห้า กิโล มันก็จะถึง แต่ว่าไม่รู้ว่ามันจะเจอหรือเปล่า ไม่รู้ว่ามันมี มันมีกี่สาขานะ ไม่รู้ว่าเรามาถูกสาขาหรือเปล่า เขาบอกว่าเป็นร้านร้านนี้นะ เป็นชื่อของร้านร้านนี้ แต่ไม่รู้ว่าเป็นร้านเดียวกันหรือเปล่า ก็ต้องมาดู ร้านแรก แต่เท่าที่เสิร์ชหาอยู่ใน Google Map นี่มันก็คือมีร้านเดียวนะ มันขึ้นมาร้านเดียว ก็ต้องโชคดีหน่อยว่าไปถึงก็เจอเลย แต่ถ้าไม่เจอนี่คือยุ่งแล้ว เพราะว่าเท่าที่หาในอินเทอร์เน็ตคือมันไม่ขึ้นเลย ที่อื่นมันไม่มี มันขึ้นที่นี่ที่เดียว ก็เลยลองมาตาม จี พี เอส ดู ก็ขอให้ได้เจอ เงินมันไม่เยอะหรอกของอะ แต่ว่ามันจะกี่บาทมันก็เงินเราไง ที่จริงมันไม่ใช่หน้าที่เราต้องมาตามหาแบบนี้นะ เสียทั้งเวลาเสียทั้งค่าน้ำมันรถ มาในไปกลับนี่ก็ หกสิบโลได้นะ ถ้าเกิดมาแล้วเจอเลยนะ ถ้าไม่เจอเราก็ต้องไปวิ่งตามหาที่อื่นอีก ถ้ามาแล้วเจอเลยก็ ไปกลับเนี่ยหกสิบกิโลอะ ไม่ใช่ใกล้ๆ ค่าน้ำมันหมดไปเท่าไหร่ ค่าของพันกว่าบาทนะ มันก็ มันก็เยอะแหละ ใครบอกไม่เยอะก็ <laughs> แล้วแต่เขาละ เราก็เป็นเงินทำทุนอะ ถ้าเกิดของมันหายขึ้นมาเนี่ย ใครจะรับผิดชอบ เขาคงไม่รับผิดชอบให้เราหรอก ไม่น่าจะเอามาทิ้งไว้ไกลขนาดนี้ เดี๋ยวใกล้ถึงแล้วครับ เหลืออีกประมาณหนึ่งกิโล ขอให้เจอ อีกสองร้อยเมตร มีความรู้สึกว่าน่าจะใช่นะ ไม่รู้ดิ มีความรู้สึกว่าน่าจะใช่ หายแล้วมั้งตรงนี้ พี่สวัสดีครับ โอ้ เจอแล้ว พี่เป็น เจ้าของร้านหรือว่าอะไรครับ
เป็นพนักงาน
เป็นพนักงานอยู่นี่ป่ะครับ
งานครับ
พอดีผมสิมาเอาของอ่ะนะ
อ๋ออันนี้เพิ่นว่าเพิ่นบ่แม่นแล้ว
ฮะ
อัน
มามาได้แต่
เจ้าของร้านเพิ่นเบิ่งแล้วว่าบ่แม่น
ของผมนี่แหละครับ
ลงผิดบ่
ปกติผมนี่สิส่งลงนี่ลงราชภัฏ แต่บัดเขามาลงอยู่นี่ ผมมาตั้งแต่พูนมาตั้งแต่ ไกลเลยอ่ะผมแต่มานำหาเองอ่ะ โอ้ย
แม่นบ่เพิ่นว่าบ่แม่นแม่นบ่
เกือบหาย
บ่บ่
อันนี้ของผมครับ
อันนี้ข่อยมาฮอดอ่ะอันนี้คือวางอยู่นี่แล้ว
เดี๋ยวลงผิด
เขาบอกว่าเอาไว้อยู่นี่แหละ มันลงผิดหรือมันตั้งใจเอาลงนี่กับผู้หูเงินอันนี้ของผู้ใดครับนี่
โทรศัพท์มาขายอยู่ครับ แมว
เขาแจ้งไว้อยู่เป็นปะครับ
ผมบ่รู้
ไอ้คนที่มาส่งของอ่ะ
บ่รู้คือกัน
บ่
แสดงว่ามาหอดพวกเขาถิ่มไว้เลยแล้วเขาก็ไปเลย
เอ่อพอผมมาฮอดนี่ก็คืออยู่นี่แล้วครับวางเห็นวางอยู่นี่แล้ว
อ๋ออันนี้มันเป็นของผมเอง ครับโอเคครับ
ครับ
เจอแล้วครับกลับบ้านกัน ตอนนี้เราก็กลับมาถึง บ้านเราแล้วนะครับ ตลาดที่เราขายของ ซ้ายมือนี่เป็นตลาดสดบ้านเชียงใหม่ครับ จังหวัดร้อยเอ็ด ไม่ใช่อยู่เชียงใหม่ ซ้ายมือนะครับซ้ายมือหน้าเซเว่นก็จะเป็นร้านเรา ร้านเล็กๆเนี่ย ไม่เกินสามเมตรนะครับ